ร้านลับในเมืองเลยที่ไม่มีใครเคยมารีวิว แต่คนพื้นที่เท่านั้นที่เขารู้กันกับร้านก๋วยจั๊บยายวา สูตรเด็ดคงต้องยกให้ตัวน้ำซุปของทางร้านที่เคี่ยวด้วยน้ำกระดูกหมูคาจากนานกว่า 10 ชั่วโมง ให้น้ำซุปนั้นหอมหวานและกลมกล่อมเลยแหละ ร้านนี้เขาเปิดกันตั้งแต่โต้รุ่ง ใครที่เป็นสายโต้รุ่งหรือตื่นเช้าแบบเราต้องได้กินชัวร์กับก๋วยจั๊บสูตรลับของยายวา ดูจากเส้นที่ต้มมาได้พอดีพอดียายวาเขาคัดสรรมาให้แล้ว แถมตัวหมูยอของที่นี่นะ โอ้โห คุณภาพเลย พอได้กินเข้าไปคำแรกนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีดีจริง ๆ เส้นนี่เหนียวนุ่มหนึบหนับน้ำซุปนี่กลมกล่อมมากๆ ส่วนใครที่เป็นสายแซบสายปรุงสาดพริกลงไปแซบอีหลี มาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูที่ไม่ค่อยคุ้นหูกันอย่างต้มเส้น เป็นเหมือนเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปต้มกับน้ำซุป ตามด้วยไข่หมูยอ ตัววุ้นเส้นนั้นดีมาก เหนียวนุ่ม อร่อยกลมกล่อมไม่ต่างจากก๋วยจั๊บเลย แต่ถ้าเช้าๆใครไม่อยากซูดเส้นก็ต้องจัดไปโจ๊กที่ครบเครื่องแบบนี้ใส่หมูก้อนหมูยอด้วย และบอกเลยว่าตัวเนื้อข้าวนี่นะนุ่มดีมากๆกินเช้าๆนี่ฟินสุดเลย และราคาก็ไม่แพงเริ่มต้นที่ 45 บาทได้ครบเครื่องแบบนี้ยายวาบอกว่า 10 บาทก็ขายนะ เพราะว่าปกติเด็กเขาจะสั่งแบบไม่เอาเครื่อง ทั้งอร่อยและไม่แพง ใครมาเลยก๋วยจั๊บยายวาเท่านั้นที่แนะนำร้านเปิดมานานกว่า 45 ปี เพราะอย่างนั้นความอร่อยรับประกันเลย ร้านจะอยู่ในตลาดเทศบาล เป็นตลาดโต้รุ่ง เปิดตั้งแต่ตี 3และขายจนกว่าของจะหมดประมาณ7โมงกว่าๆก็หมดแล้ว ไม่อยากให้พลาดร้านลับร้านอร่อยต้องตามมากินดู